สวัสดีค่ะ คนไกลไปตุ๊กเจโลนะคะ วันนี้เจโลมา ที่เมือง Roermond นะคะ Roermond ประเทศ Netherlands หรือฮอลแลนด์นะคะ จะอยู่เจโลอยู่ในใจกลางเมืองนะคะ อันนี้เป็นตลาด ไปเดินชมจะ ตลมชมไปเดินชมตลาดอุ้ยราสเบอร์รี่กล่องออยเดียวเองอะ ประเทศฮอลแลนด์เนี่ยจะโด่งดังเกี่ยวกับเอ่อผักผลไม้นะคะเพราะก็ปลูกผักผลไม้ได้อย่าง อัจฉริยะมากนะคะ แล้วผักผลไม้จะถูกบลูเบอร์รี่ก็หนึ่งยูโรนะคะ ของถูกเนาะ
ซื้ออยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านตรงนี้ขากลับใช่ไหม
จะซื้อไปเลยเนี่ย ขากลับ
ขากลับเออจะจะได้ซื้อ สตรอเบอรี่ นะคะ แล้วก็คือเหตุผลที่เจโรมาวันนี้นะเจโรมา outlet นะคะ outlet ที่เมือง Roermond เนี่ยจะโด่งดังเกี่ยวกับ outlet นะซึ่ง นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวฮอลแลนด์นะคะ จะมา จุดหมายปลายทางก็จะมาขนของกันนะคะ มาช็อปกันที่ ตลาด outlet Roermond นะคะ เจโรไปมาแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มีเวลาว่างนะคะ ก็เลยเดินมาเที่ยวเล่นกันใน center นะคะ ก็ไม่ไกลสามารถเดินมาจากเอ่อ สามารถเดินมาจากเอ่อ ตลาด outlet ได้นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ แล้วก็เดินมากันวันนี้ วันนี้โชคดีมันมีตลาดนะคะ ก็เลย ได้ชื่นชมตลาดนะคะ แล้วก็แดดดีด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องสั่นไหมคะ ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษนะคะ อ่า ดอกไม้สวยงามนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ฮอลแลนด์เขาดังเรื่อง ผัก ผักและผลไม้นะคะ แล้วดอกไม้ก็จะดังมากนะคะ อ่ะคุณคุณป้าเสื้อหนังก็ไปเดินอยู่แถวนี้ ชมดอกไม้กันนะอ่ะเฟื่องฟ้าก็มีเนาะสิบสองยูโรนะคะอ่าว่านหางจระเข้ สวยนะคะจัตุรัสของเมือง Roermond นะสวยดี นางจะมาซื้อต้นอะไร มา จัดปะให้เห็นปราสาท ยืนยืนอย่างเงี้ยอ่าถ่ายกล้องพี่ใช่ปะ เอาเอากล้องน้องสาวมาเดี๋ยวพี่ละพี่ไลฟ์ติดค้างอยู่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้นางแบบก่อนนะคะ
นางแบบจำเป็น
นางแบบโพสสวยๆนะเดี๋ยวจะ เอาไปโพสลง YouTube ด้วย เดี๋ยวถ่ายรูปนางแบบนะคะแล้วก็ สักครู่นะคะ
ร้านนี้ขายต้นไม้แพงเหรอ
อ่าเห็นรูปนางแบบใช่ไหมคะ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งกด save ด้วยเนาะสักครู่นะคะ หนึ่งสองสาม แป๊บนึงแป๊บนึง เพิ่งได้สองรูปเองอะ
ร้านนี้ขายต้นไม้แพงแม่ดูแล้ว
แพงแพงแพง
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วนะคะแล้วก็เดิน ได้ไหม
แม่ save แล้วใช่ไหม
save แล้วจ้า ก็เดินเล่นกันต่อนะคะคุกกิ๊กกิ๊กนะแล้วร้านนั้นมันอยู่ไกลไหม
นี่ไงร้านวิตามินนะ
ไม่แต่เราจะไปซื้อแคบหมูไม่ใช่เหรอ
เราจะไปร้านเออเราไปเราจะไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่า
เอ๊ะแต่ตอนนั้นเคยเข้ามา
เห็นนางบอกว่ามี
ร้านมันไม่ใหญ่
ซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งนะคะมีแคบหมูนะบอกอร่อยและถุงใหญ่มากนะคะ ไม่รู้ว่าจะจะได้เห็นหรือเปล่า จะถ่ายหรือเปล่าเราจะถ่ายให้ลูกอ่ะ เออส่งมาให้พูดแน่ๆเลยเนี่ย
ผู้ชายถามว่าอยู่ไหนผู้อีกคนหนึ่งนะ
เออ ฉันบ้าแล้ว
อุ้ยร้านนี้น่ามากินมากเลยซีฟู้ดบาร์เนี่ย
โต โตรีโนซีฟู้ดบาร์
ซีฟู้ดบาร์นี่มันเป็นยี่ห้อเคเทอร์ที่อยู่อ่าอัมสเตอร์ดัมเขาก็มีนะ
อืม
มีกุ้งมีล็อบสเตอร์
ไปกันต่อค่ะเมือง Roermond นะคะประเทศ Netherlands หรือว่าฮอลแลนด์นะคะ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยประเทศฮอลแลนด์เนี่ยดอกไม้จะเยอะและจะสวยมากนะคะแต่ว่าในมุมที่เจโรอยู่เนี่ยยังไม่ได้เห็นดอกไม้เยอะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอัมสเตอร์ดัมเนี่ย ต้นไม้ดอกไม้จะเยอะมากๆนะคะอุ๊ยได้เห็น เห็นเอ่อ อนุสาวรีย์รูปปั้นจิ๋วนะคะน่ารักเชียว เดี๋ยวไปดูรูปปั้นอนุสาวรีย์เป็นก๊อกน้ำด้วยป่ะเนี่ย ด็อกเตอร์ สวยน่ารักดีนะคะ โชคดีนะคะวันนี้แดดออก คิดว่าฝนจะตกซะด้วยซ้ำเพราะเช็คอุณหภูมิ เขาบอกว่าแดดอาจจะไม่มีแต่ฝนตกนะคะ เมืองก็ดูเป็นเมืองเก่าๆนะคะ นางจะไปพาไปดูวิตามิน
เออลูกนี้ไม่ได้ชวนป้าเอิญ
อีป้าเอิญเขียนมาอยู่ยิกยิกอยู่
นางไปดูวิตามินกันนะคะ
ตอนแรกว่าจะชวนนาง
มีวิตามินอะไรเก๋ๆมั้งฮะแม่ วิตามินดีทรี
แต่มันไม่ใช่ร้านนี้
ทำไม ทำไมถึงดีทรี
ที่เราซื้อนี่ อันนี้มันน้อยไปอีกร้านหนึ่ง
งั้นไปอีกร้านหนึ่ง อยู่เมืองนอก หรือเมืองหนาวต้องกินวิตามินดีนะคะเพื่อจะได้
ไม่ร้านนั้นมันจะเป็นแค่แถบของอังกฤษ
ร่าเริงสดใสนะคะเพราะวิตามินดีเป็นวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายมากนะคะช่วยต้านโรคมะเร็งได้ด้วย นะคะอยู่เมืองไทยก็กินได้นะคะ
อ๋อให้แม่ตรงนี้น่าให้
เมืองมันเก่าเก่าเนาะ เมืองเมืองเก่ามาก เริ่มแสบตาแล้วว่าแดดขึ้นลูกตา เดินไปชมเมืองกันอีกพักนึงนะคะเดเจโลจะขอตัวแล้วนะคะ เจโลไม่ได้ ปิดระบบไม่ได้ตั้งระบบสั่นกล้องไว้นะคะ กล้องอาจจะสั่นเยอะ เดินนำไปเลยจ้ะแม่ อะไรอ่ะเหมือนเป็นร้านฝรั่งเศสหรือว่าทำไมมีธงฝรั่งเศส ไปค่ะเดินต่อค่ะ ร้านดูเก่ามากนะคะ ตึกร้านมันช่างคือเก่ามากนะคะเก่ามากๆเลย โอเคนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าค่ะนะคะขอเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีจากคนไกลไปตุ๊กกิโลนะคะจาก เมือง Roermond นะคะประเทศ Netherlands นะคะสวัสดีค่ะ